และภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นหน้าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสมุทรสาคร ชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อเวลาประมาณเที่ยงวันของวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ได้มีภาคประชาชนได้มาแสดงความเดือดร้อน ให้เจ้าหน้าที่ข้าราชการที่ศาลากลางได้รับทราบ โดยการนำปลาเน่าและน้ำเสียจากคลองภาษีเจริญ อำเภอกระทุ่มแบน ใส่กระป๋องเตรียมมาเทราดหน้าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสมุทรสาครแต่จังหวะที่กำลังเทราดพื้น เจ้าหน้าที่อสก็เข้ามาห้าม จึงเกิดเหตุการณ์ชุลมุน สุดท้ายผู้ก่อเหตุได้พยายามสาดปลาเน่าที่อยู่ในกระป๋องใส่เจ้าหน้าที่อส ซึ่งก็เลยมาถูกกลุ่มผู้สื่อข่าวที่อยู่ตรงบริเวณนั้นด้วย จนเกิดเป็นความวุ่นวาย เจ้าหน้าที่จึงต้องมีการโทรแจ้งทางตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครให้เข้ามาระงับเหตุการณ์ค่ะ ซึ่งผู้ก่อเหตุรายนี้ก็คือนายณนพนุสติเป็นภาคประชาชนที่ได้มีการขับเคลื่อนเรื่องการแก้ปัญหาน้ำเสียในคลองภาษีเจริญมาตลอด และได้ชี้แจงว่าที่ผ่านมาตนเองได้มีการร้องเรียนไปหลายต่อหลายครั้ง แต่ตนมองว่าปัญหาน้ำเสียในคลองภาษีเจริญก็ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ทุกวันนี้น้ำยังเสียยังมีปลาตายเกิดขึ้น ตนเองต้องพายเรือเก็บปลาเน่าเก็บขยะในคลองทุกวันและประชาชนริมคลองภาษีเจริญก็ต้องทนกับความเน่าเหม็นมาเป็นเวลานานแต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้สัมผัสความรู้สึกนั้น จึงต้องนำปลาเน่ามาเทราด เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าใจความรู้สึก แต่ไม่ได้ตั้งใจสาดใส่กลุ่มผู้สื่อข่าว และได้ขอโทษผู้สื่อข่าวที่โดนสาดปลาเน่าด้วย นอกจากนี้ยังกล่าวว่าการที่ตนมาเทปลาเน่าที่ศาลากลางวันนี้ ก็ทราบดีว่าจะโดนอะไรบ้าง แต่ก็พร้อมที่จะโดน เพราะว่าการร้องเรียนหากอยากให้ได้ผลต้องมีการสูญเสียต้องมีการลงทุนซึ่งวันนี้ตนเองพร้อมที่จะโดนในทุกข้อหาความผิด ซึ่งหากโดนจับก็ยินดี เพราะจะได้รู้สึกเข็ดกับการลุกขึ้นมาเรียกร้องเพื่อปกป้องคลองภาษีเจริญค่ะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์สงบทางเจ้าหน้าที่สำนักงานจังหวัดและศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็เข้าชี้แจง พร้อมส่งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสมุทรสาครเข้ามารับฟังปัญหาค่ะ ส่วนกรณีที่ปลาเน่าและน้ำเน่าโดนผู้สื่อข่าวนั้น ก็มีผู้สื่อข่าวท่านหนึ่ง ซึ่งโดนสาดเข้าตัวและโทรศัพท์มือถือแบบเต็มๆ จนโทรศัพท์มือถือได้รับความเสียหาย จึงได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสมุทรสาคร โดยทางผู้ก่อเหตุก็ยินดีไปรับความผิดที่สภ.เมืองสมุทรสาครค่ะ
เราตั้งใจเอาน้ำเอาปลามาให้คนที่นี่ได้ดมได้สัมผัส
ได้ดมมากนะเออเป็นดูคนดูแลจังหวัดเรานะเพราะพวกผมโดนอย่างนี้ผมอยู่กับโรงงานที่ปล่อยน้ำเสียมาปลาตายน้ำเน่าอย่างนี้ นะครับผมต้องทน นะลูกบ้านคนในชุมชนผมต้องทน นะครับก็อยากให้รู้ว่ามันทรมาน นะครับใครอยู่กับน้ำเน่าไอ้นี่แค่แป๊บเดียวคุณก็มีคนมาเช็ดคุณก็เช็ดเอง นะครับน้ำเน่าในคลองคลองกระทุ่มแบนน้ำเน่าในคลองมะเดื่อนะครับเป็นมา ยี่สิบ ปี เรายังโดนอย่างนี้เลยเรายังโดนเมินเราจะร้องเรียนยังไม่มีน้ำหนักเสียงเลยแล้วชาวบ้านตาดำๆจะไปร้องเรียนได้ยังไง นะครับ นะครับวันนี้เองผมผมบอกว่าผมตั้งใจจะมาแล้วว่ารู้ว่าต้องโดนอะไรรู้ว่าต้องเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับนะ นะถ้าไม่ถ้าไม่อยู่ในถังตำรวจตำรวจมาดึงจากถังในถังไปก็เท่านั้นในประเทศที่ไหนก็เหมือนกัน เทกับพื้นดูซิมันเหม็นไหม นะครับอาจจะมีอุบัติเหตุผมโดนแย่งถังตรงนั้นผมก็สะบัดเท่านั้นเองนะอาจจะโดนใครบ้างก็ขอโทษผมก็โดนนะผมก็ตัวก็เหม็นนะครับไม่เป็นไร นะครับ แต่อยากให้รู้ชาวบ้านเดือดร้อน นะงั้นชาวบ้านเดือดร้อนเจ็บตัว นะครับเราก็เจ็บตัวบ้าง ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรได้มาฟรีครับผมบอกเลยนะครับ
และในเวลาเดียวกันนั้นทางด้านนายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วยนายบรรพตจันทรวงศ์นายอำเภอกระทุ่มแบนก็ได้ลงพื้นที่ไปดูที่คลองกระทุ่มแบนซึ่งเป็นคลองเชื่อมต่อกับคลองภาษีเจริญและเป็นคลองที่ถูกนายณนพระบุด้วยว่าเป็นสาเหตุให้ปลาในคลองภาษีเจริญตายลงเนื่องจากน้ำเน่าในคลองกระทุ่มแบนได้ไหลย้อนกลับไปที่คลองภาษีเจริญประกอบกับทางเทศบาลเมืองคลองมะเดื่อยังไม่เปิดคันกั้นน้ำตรงคลองแสนสุขซึ่งเป็นคลองสาขาของคลองกระทุ่มแบนที่จะช่วยดึงน้ำเสียจากคลองกระทุ่มแบนก่อนไหลย้อนไปถึงคลองภาษีเจริญจึงทำให้เกิดสภาพน้ำเน่าเสียและปลาตายในคลองภาษีเจริญหลายๆจุดจนทำให้เหม็นตลอดสายคลองทั้งนี้ภายหลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้สั่งการให้นายอำเภอกระทุ่มแบนประสานไปกับประมงอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีปลาตายและน้ำเสียไหลย้อนกลับตามที่มีผู้ร้องเรียนส่วนเรื่องของการเปิดคันกั้นน้ำในคลองแสนสุขนั้นเบื้องต้นทราบว่าก่อนหน้านี้นายอำเภอกระทุ่มแบนได้รับการร้องเรียนจากบุคคลดังกล่าวแล้ว แล้วก็ได้สั่งการให้ทางเทศบาลเมืองคลองมะเดื่อนำเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์ดำเนินการเปิดคันกั้นน้ำอย่างถาวรในวันศุกร์นี้แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเสียก่อนค่ะ